Rin cafe และภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นนะครับ อยู่ใน ตัวเมือง Nakhon Nayok ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ ด้านข้างมี คลินิกเสริมความงามครับ ในตัวร้านก็แต่งแบบ สไตล์ดูเหมือน ญี่ปุ่นสมัยใหม่ อะไรแบบนี้นะครับ มีเมนูอาหารญี่ปุ่นสั่งได้นะครับ ผมสั่ง ไก่เทริยากิกับข้าวมาทาน ราคาก็ไม่แพงมากนัก มีกาแฟ ให้ สั่งได้นะครับ ตัวภัตตาคารญี่ปุ่นนั้นแยกออกไปต่างหากจากตัวคาเฟ่อยู่ด้านข้าง ใกล้ๆกับ คลินิกเสริมความงาม บรรยากาศด้านนอกร้านกาแฟก็มีสวนหย่อมให้นั่งเล่นนะครับ มีที่นั่งให้นั่ง เพลิดเพลินกับ สวนธรรมชาติข้างนอก แล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ด้านนอก ซึ่ง ก็สะอาด สะดวกมากในการใช้ก็ มีประตูด้านข้าง ออกจากตัวร้านก็ อยู่ในสวนนะครับ ห้องน้ำ เพื่อนๆลองไปเที่ยวดูนะครับ น่าสนใจดี